สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่าน จากปัญหาภัยแล้งซึ่งเราผจญมาร่วมกันนะครับจากปลายปีที่แล้วจนถึงณบัดนี้ปัญหานี้ก็ยังคงอยู่นะครับแล้วก็คงจะอยู่เรื่อยไปนะครับจนกว่าฤดูฝนจะเข้ามาอย่างเต็มตัวแต่เราก็มีปัญหาอันใหม่ซึ่งเกิดขึ้นเรื่องของโรคระบาด ไวรัสโควิด -19 สิ่งหนึ่งซึ่งท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้ความเป็นห่วงเป็นใยกับพี่น้องเกษตรกรนะครับกำชับให้กับข้าราชการของกระทรวงเกษตรทุกคนให้ช่วยดูแลพี่น้องเกษตรกรนะครับทั้งในเรื่องของ อาชีพนะครับการทำการเกษตรและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของสุขภาพของพี่น้องเกษตรกรเองนะครับ ฝากความ เป็นห่วงไปถึงพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือขอให้พวกเราใช้หน้ากากอนามัยให้ติดเป็นนิสัยนะครับใช้ช้อนของตนเองในการรับประทานอาหาร ล้างมือนะครับ ตลอดเวลาเท่าที่เราจะทำได้แล้วก็รักษาระยะห่างระหว่างเรากับพี่น้องเราซึ่งอยู่ในครัวเรือนก็ดีหรือพี่น้องซึ่งอยู่ เพื่อนบ้านก็ดีทางหนึ่งซึ่งกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับอยากจะเรียนให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ทราบไว้ก็คือว่า สิ่งหนึ่งซึ่ง พี่น้องเกษตรกรสามารถทำได้ในการปรับทะเบียนเกษตรกรของท่านนะครับเมื่อก่อนท่านอาจจะต้องมาที่เกษตรอำเภอหรือเกษตรจังหวัด แต่ตอนนี้เราแนะนำให้ท่านใช้แอปพลิเคชันของกรมส่งเสริมการเกษตรนั่นคือในเรื่องของ Farm Book ในการที่จะ อัปเดตข้อมูลการทำการเกษตรของพี่น้องเกษตรกรเอง และอีกทางหนึ่งซึ่งเราช่วยเหลือพี่น้องในการที่จะขายผลผลิตในช่วงนี้ก็คือว่าเราเปิดเว็บไซต์ของเราให้พี่น้องเกษตรกรสามารถมาฝากขายผลผลิตของท่านได้นะครับที่เว็บไซต์ของกรมส่งเสริมการเกษตรหรือหน้า Facebook กรมส่งเสริมการเกษตรก็ได้นะครับเรา จะเป็นช่องทางหนึ่งเป็นผู้ประสานระหว่างตัวท่านกับผู้ที่จะซื้อขายนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในช่วงวิกฤตเช่นนี้กรมส่งเสริมการเกษตรคงมีส่วนร่วมในการที่จะบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรได้ในช่วงนี้ครับ